ละครสั้น FC เรื่องตุ๊กตาผีตอนเดียวจบจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยนะคะทุกคนก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ก่อนนะคะทุกคน ไปดูกันเลยค่ะ คุณแม่คะหนูอยากได้ตุ๊กตาหนูอยากได้ตุ๊กตา ได้สิจ้ะเดี๋ยวแม่ไปทำงานแป๊บนึงนะเดี๋ยวแม่จะไปซื้อให้ ขอบคุณค่ะ ลูกนอนนะเดี๋ยวแม่จะไปซื้อตุ๊กตาให้ จริงเหรอคะ จริงสิจ๊ะ อยู่บนที่นอนกันนะลูกนะ ค่ะ วันนี้ไปซื้อน้ำให้ลูกก่อนดีกว่า เอ๊ะ อะไรเนี่ย อะไรอยู่ตรงนี้ นี่มันตุ๊กตานี่นา ฉันลูกฉันบอกว่าอยากได้ตุ๊กตา ตุ๊กตาตัวนี้ไปให้ละกันไม่มีเจ้าของ น่ารักจังเลยแล้วก็น่าสงสารอีกด้วย พาตุ๊กตาตัวนี้ไปให้ลูกฉันดีกว่า ไปให้ตุ๊กตาลูกฉันดีกว่า ซื้อเลย ลูกจ๋าแม่ซื้อตุ๊กตามาให้แล้ว ไหนคะไหน นี่ไงตุ๊กตา ว้าวตุ๊กตาหนูจริงด้วย เย้เย้เย้ ตุ๊กตาสุดที่รักของหนู แม่จะให้ตุ๊กตาไปอยู่ที่หนูนะจ๊ะ ค่ะ อุ๊ยแต่แล้ว โอ้ยทำไมไม่นอนล่ะลูก ขี้เกียจนอนค่ะ มามามา มาอยู่กับแม่ดีกว่า แม่หนูอยากอยู่ในห้าง ก็ได้ ไม่นอนล่ะลูก ถ้าไม่นอนค่ะไม่นอน นอน เดี๋ยวแม่ไปทำกับข้าวให้หน่อย แม่ไปทำกับข้าวให้หนูหน่อยได้ไหมคะ ได้จ้ะเดี๋ยวแม่ไปทำกับข้าวให้นะค่ะ ทำกับข้าวให้ลูกดีกว่า ถึงเวลาที่ฉันจะดางฆ่าแกแล้ว ไอเด็กบ้า เอาคนอย่างฉันมาทิ้งได้นะ อ้าวตุ๊กตาขยับได้ตุ๊กตาขยับได้คุณแม่ค่ะคุณแม่คุณแม่คุณแม่เอ้ยลูกฉันเลยทำไมคุณแม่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 ว่าไงลูกตุ๊กตามันขยับได้ค่ะ ไหนตุ๊กตาก็ยังอยู่ที่เดิมเลยนี่ลูก คุณแม่ตั้งไว้ตรงนั้นเหรอคะเนี่ย ก็ใช่นะสิแม่ตั้งไว้ตรงนี้ เอ๊ะ หรือว่าลืมไปแม่ตั้งไว้ข้างเก้าอี้คอมพิวเตอร์นี่ มันขยับได้เองในขนาดนี้นะอย่าแม่นั่งเฝ้านะลูก ขยับได้เหรอเนี่ย คุณแม่มันขยับอีกแล้ว ขยับอีกแล้ว ไหนไม่เห็นขยับเลยลูก ก็ยังไงคะก็ยังอยู่ที่เดิมนี่นา เพอเจอแล้ว ไม่ได้เพอเจอนะคะ โลกนี้ก็ค่ำละตุ๊กตาก็ไม่เห็นจะขยับเลยแม่ไปนอนห้องแม่ก่อนนะ แม่ไปนอนก่อนนะลูกค่ะ คุณแม่ตุ๊กตามันขยับได้ คุณแม่ไม่ตื่นแล้วไม่เป็นไรคุณแม่คงหลับปุ๋ยไปแล้วแหละ แอบไปนอนดีกว่า เอ๊ะเสียงใครเปิดประตูเนี่ยลูก อ้าวตุ๊กตาหนูหายไปไหน ไม่รู้ค่ะคุณแม่หนูก็เพิ่งตื่นมาเพราะหนูได้ยินเสียงตุ เสียงอะไรเดินออกไปข้างนอกไปดูกันเถอะจ้า ค่ะ แอบเดินย่องๆไปนะลูก เดินย่องๆไป ตุ๊กตาลูกหาย นี่ตุ๊กตาอยู่ตรงนี้ ตุ๊กตามาได้ไงเนี่ย <coughs> ตุ๊กตามาได้ไงเนี่ยใช่ค่ะคุณแม่ตุ๊กตามาได้ยังไง ตุ๊กตามันเดินตามแม่นะลูกตุ๊กตาผีสิงจริงด้วยเดี๋ยวแม่จะพาตุ๊กตาผีสิงตัวนี้ไปทิ้งเดี๋ยวนี้เลย ฉันตามฉันมานะฉันจะพา ลูกแม่ลูกแม่ เฮ้ยตายแล้วตายแล้วตุ๊กตาผีสิงมันตามแม่มา เอ้ยทำไงดีเนี่ยโถเอ้ยโถเอ้ยไม่ไม่น่าเลยอะต้องเชื่อลูกก่อน ทำไงดีเนี่ยทำยังไงดีเนี่ยต้องหาเจ้าของตุ๊กตาตัวนี้ให้ได้ เจ้าของเขาก็เป็นผีนะคะแม่ ตายแล้วตายแล้วทำยังไงดีเนี่ย โอ๊ยทำไงทำไง ตุ๊กตามันไม่ตามแม่มาแล้วใช่ไหมเฮ้ยมันตามแม่มาอยู่ค่ะ มันตามแม่ลำเวงอยู่ เฮ้ยแม่ลำเวงต้องรีบวิ่งก่อนแล้วนะ ยังตามแม่ลำเวงมาติดติดอยู่ โอ๊ยทำไงดีเนี่ย แม่ลำเวงไม่น่าพามันมาเลย มันก็ยังตามเราอยู่ แม่คะหิมะตกหนูหนาว ลูกแม่ขอโทษนะที่ต้องให้ลูกมันลำบากแต่ว่าตุ๊กตาตัวนี้มันตามเราไม่หยุดเลย เราว่าไปที่สถานีตำรวจกันก่อนไหมลูก คุณตำรวจคะคุณตำรวจ เราวิ่งชนเช้าเลยลูกเร็วๆค่ะคุณตำรวจพี่ตุ๊กตาผีสิงมันตะ <gasps> ที่ค่ะตุ๊กตาผีสิงมันอยู่ด้านหลัง <coughs> เพอเจอนะคะไม่ใช่หรอกค่ะ คนหรือเปล่า ไม่ค่ะนี่มันไม่ใช่คน หิมะหยุดตกแล้วไม่หนาวแล้วค่ะ คุณตำรวจก็ไม่เชื่อ แล้วจะมีใครเชื่อแม่ไปอีกเนี่ย เอ้ยมันตามแม่ไม่ได้หยุดเลย ไม่หยุดเลย โอ๊ยทำยังไงดีเนี่ยทำยังไงดี ไม่จะกระโดดตรงนี้กระโดดตรงนี้ ไม่ใช่อยู่ตรงนี้ ตามแม่ไม่ได้ ขึ้นไปบนหลังคากันไหมลูก ขึ้นค่ะขึ้น มันตามเรามาไม่ได้แล้วลูก เย่มันตามเรามาไม่ได้แล้วค่ะแม่ แม่จะกระโดดไปหลังนี้ แม่จะกระโดดไปหลัง เด็กผู้ชาย มันยังตามมาเราอยู่ไหมลูก ตามมาสิคะแม่ เราอยู่ตรงนี้มันยังตามเรามา ก็จบไปแล้วนะคะกับละครสั้นเรื่องตุ๊กตาผีสิงนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับเรื่องตุ๊กตาผีสิงด้วยนะคะ ลูกฉันหายลูกฉันหายทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับเรื่องตุ๊กตาผีสิงด้วยนะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องตุ๊กตาผีสิงด้วยนะคะ ไม่ไม่ใช่หนูอย่าวางใจด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับคลิปวิดีโอนี้ ด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย